วันนี้มาลองเดากันเล่นๆนะ ว่าผมจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์กับกิจกรรม Lucky Wheel วงล้อผู้โชคดี ไม่รู้ว่าคนเล่นโชคดีหรือ GM โชคดีกันแน่นะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้สุ่มส่วนลดฟรีฮะ ถ้าให้ผมเดานะ ผมเดาว่าน่าจะได้ประมาณ 60-65% ราวๆนี้อ่ะคุณผู้ชมลองทายกันดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขส่วนลดที่คิดว่าผมจะสุ่มได้ในครั้งแรกนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะทายถูกบ้างครับ มา ปาแรก กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เฮ้ย 70 เลยเหรอ ทำไมเยอะกว่าที่คิดครับเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ค่อนไปทางสูงนะครับ ถึงมันจะไม่ได้สูงที่สุด แต่มันก็ข้าม 55 60 65 มาตั้ง 3 อันนะ กระโดดมาที่ 70% เลยนะครับ อ่ะ มีใครทายถูกกันบ้างไหมฮะ 70% แต่ผมเนี่ยทายผิดนะ ผมคิดว่าได้ 60 กว่าได้ 70 เฉย อ่ะ เรามาดูของรางวัลในกิจกรรมนี้กันนะครับ ก็คือมีของรางวัลใหญ่ 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยเป็นชุดตัวผู้ชาย หนุ่มพันข้าวเหนียว คืออะไรอ่ะ ชุดนี้สีเขียวอือมาเลยนะพันข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยสวยนะครับ เห็นแล้วรู้สึกไม่ได้น่าใส่เท่าไหร่ ส่วนอันนี้ชุดตัวผู้หญิงครับ สาวพันข้าวเหนียว เฮ้ย อันนี้สวยกว่าชุดผู้ชายนะเนี่ย ดูดีกว่าครับ มาในโทนเขียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะว่าผมเอาแค่ชุดผู้หญิงดีกว่านะครับ
Okay.
ครั้งแรกเราสุ่มได้ 70 เพชร ก็จะซื้อชุดได้ที่ราคา 359 เพชร เอาเป็นว่าผมกดซื้อเลยละกันนะ 359 เพชร เพราะถ้าเกิดผมกดสุ่มต่อเนี่ย คาดว่ามันจะได้ส่วนลดน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับ ต่อไปเราจะสุ่มส่วนลดเล่นกันนะครับ เพราะว่าผมยังอยากได้ตั๋วที่อยู่ในตู้นะฮะ รอบนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ นั่นไง ครั้งที่2ได้น้อยกว่าครั้งแรก เหลือ 55% ก็เอาเป็นตั๋วไดมอนด์ละกันนะ ซื้อติดเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ใช้อยู่ดี มาอีกสักครั้งหนึ่งได้อะไรครับรอบนี้ 65% เดาอะไรไม่ผิดเลยนะว่าถ้าเราสุ่มครั้งต่อไปเนี่ยมันจะต้องได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ 60 3 อันหลังนี่คือน้อยกว่าครั้งแรกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ซื้อแล้วนะ อันนี้คือผมพอแล้วนะครับ มันมีสกินรถตุ๊กๆอีกอัน แต่ว่าไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เป็นรถตุ๊กๆสายเขียวปล่อยโคม ก็เอามาคงไม่ได้ขับหรอก เพราะว่าสกินเก่าๆที่มีก็สวยกว่านี้เยอะแยะนะฮะ
Okay.
อันนี้ก็กระเป๋าอะไรเนี่ย กระเป๋าแบบที่ควรจะแจกฟรีอ่ะ แต่มาอยู่ในร้านเฉย ผ้าปิดปากก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแบบสกินทั่วไปไม่ค่อยน่าซื้อ สำหรับชุดนี้นะครับ 1 เซตเนี่ยก็มี 4 ชิ้นนะฮะ ใส่ได้เฉพาะตัวผู้หญิงเท่านั้น อ้าว ลืมถอดหน้ากาก อันนี้มันหน้ากากอันเก่า ก็คือพอเป็นชุดในยุคปัจจุบันเนี้ยเราไม่ต้องสนใจว่ามันซ่อนกระเป๋าหรือเปล่าแล้วนะครับเอาแค่ซ่อนเกราะอย่างเดียวก็พอนะฮะเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเราสามารถกดซ่อนได้เองนะครับ นี่เวลาใส่โชว์หน้าล็อบบี้ก็ประมาณนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ตรงต้นแขนแล้วก็แถวบริเวณข้อมือนะครับตรงกางเกงก็เป็นแบบว่าขายาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะและอันนี้คือถุงอะไร กันน้ำท่วมหรืออะไรเอามาผูกไว้ที่ขานะน่าจะเป็นดีไซน์นะครับ โอเควันนี้โดนไปเท่าไหร่กี่เพจคุณผู้ชมก็สามารถดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับและก็เดี๋ยววันนี้เราเอาเจ้าชุดนี้ไปทัวร์ในโหมดหัวโตกันนะไม่ได้เล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับไปดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่หรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยชุดใหม่กับโหมดหัวโตนะครับไปใส่เล่นจริงเป็นยังไงบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ กลับมาตามคำเรียกร้อง Red Light 2023 ใครร้องอะไรไม่มีนะ ผมไม่ได้ร้องให้กลับมานะ <laughs> ใครร้องก็ไปซื้อแล้วกันผมไม่ได้เรียกร้องนะครับเพราะว่ามีแล้วสำหรับโหมดหัวโตนะครับก็เล่นไปครั้งล่าสุดน่าจะเมื่อประมาณมกรามั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะช่วงต้นปีนะครับที่เล่นไปอันนั้นเป็นการเล่นครั้งแรกหลังจากที่เขาปรับปรุงใหม่นะฮะ วันนี้จะเป็นการเล่นครั้งที่2ในปีนี้นะครับไหนมาดูกันซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเปล่าก็คือเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องโดดร่มแล้วนะโหมดหัวโตเนี่ยลงมาปุ๊บก็คือเกิดที่ฐานเหมือนกับ 4v4 เลยนะครับแล้วก็มันจะแบ่งเป็นประมาณ4ทีมหรือ5ทีมนั่นแหละก็คือเกิดปุ๊บวิ่งเก็บปืนไล่ยิงกันได้เลยมันก็จะขาด feel แบบโดดร่มไปนะครับยกเว้นเวลาเราตายนะถ้าเกิดเราตายเราจะได้โดดใหม่โดดลงมาแล้วก็มาเก็บของแล้วก็ยิงกันใหม่อุ้ยอะไรอ่ะ ในโรงงานเป็นขบวนเลยเมื่อกี้เห็นปะคุณผู้ชม ดูดิ เฮ้ยคนหรือบอทอ่ะ คนหรือบอทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดิน แต่คนล่างเนี่ยไม่ใช่บอทเฮ้ยเดี๋ยวนี้หัวโตมีบอทด้วยหรอ เนี่ยดู อ่ะ ยิงแล้ววิ่งไปไหนอ่ะ บอทนี่ว่าบอทชื่อประยวยหัวคุด <laughs> GM เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวเขาฟ้องเอาแล้วเนี่ยประยวยหัวคุดเนี่ยอย่าไปผวนนะคุณผู้ชม ประยวยหัวคุดใครก็ตั้งชื่อบอท อย่างเงี้ยไม่บอทนะครับถ้าเกิดลงไอวอลเนี่ยไม่บอทอันนี้คน เจอ M60 นั่งยิงไปแปลว่าโหมดนี้มันมีบอทนะผมเดานะเพราะว่าการเดินของตีแรกเมื่อกี้มันเหมือนบอทมาก อันนี้ไม่บอท อันนี้แบบมีวิ่งมียิงเนี่ยไม่น่าบอทเนี่ยถ้าไอวอลนี่ไม่ใช่นะครับบอท Free Fire ยังไม่ฉลาดถึงขนาด ตั้ง ice wall ได้ หยอดระเบิดไป1ลูก โดน เอาอีกลูก ล้ม เจอระเบิดเต้าปลาทองไป หลังไอ้วอ ไม่โดนเอาไปอีกลูกโหมดนี้ระเบิดมันเยอะ มันต้องเคลี้ยงให้เข้าข้างในนี่แน่ เอ้า ไม่เข้าเฉยหมดกัน ซองชาร์จก็ได้มา อุ๊ยขวามา คนหรือบอท คนหรือบอทครับน้อง พิทักษ์สวรรค์อันนี้ผมเดาว่า น่าจะบอทนะ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าในโหมดหัวโตเดี๋ยวนี้เขาใส่บอทมาแล้ว ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนน่ะหัวโตนี่คือไม่มีบอทนะครับมีแต่คนแย่งกันเล่น เนี่ยอย่างเงี้ยประโยยหัวคุดเนี่ยชัวร์ ส่วนตรงนู้นไม่ใช่ตรงไกลๆเนี่ยคนล้มสองไปเจอ M60 นั่งยิง เนี่ยคนคาราเมลแต่ไอหัวคุดเนี่ยบอท เจอท่านประยวยซะงั้น GM รีบเปลี่ยนด่วนนะโดนฟ้องมาผมไม่เกี่ยวนะครับ มาดูชุดกันดีกว่าอู้เดี๋ยว อันนี้คน กำลังจะดูชุดเลยฮะมาได้จังหวะพอดีมาดูชุดกันนะครับและนี่ก็คือชุดใหม่นักสู้พันข้าวเหนียวเป็นชุดฝั่งตัวผู้หญิงนะครับก็คือไม่รู้ว่าพันข้าวเหนียวยังไงเหมือนกันนะมีผ้าโพกหัวแบบว่าเพื่อชีวิตอย่างนี้หรอลูกทุ่งพันข้าวเหนียวสายถึกหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจเจตนาของชุดเหมือนกันนะเฮ้ยใครเครื่องอะไรมา พ่อหนุ่มเมื่อกี้โดนยิงตายไปใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยว โดนล้อมหน้ามาหลังมี
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะได้เลยเพื่อนขอบคุณใครละเนี่ยขอบคุณเราเหรอเรายังไม่ได้ทำอะไรให้นายเลยนะเพื่อนเฮ้ย เองไปยวยหัวคุดเจอกันอีกแล้วนะ นั่งยิงไป M60 นั่งหลอยเรียงตัว
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นไปตรงไหนอะเพื่อน เพื่อนจะให้เราไปไหนเพื่อน หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าในทีมผมเนี่ยเฮ้ยมันมีผู้เล่นใหม่หรือเปล่าถ้ามีคนใหม่มามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเลยใส่บอทมานะครับ ไอตัวมุมนู้นก็อุ้ย อันนี้ไม่บอทกระโดดเหย่งๆเนี่ยไม่บอทอันนี้ตึง จูแป๊บ หลบหลังกล่องพันยาก่อนนักสู้พันข้าวเหนียวเสียวเสมอ ล้ม ล้ม M60 ก็รัวเหมือนกันนะเนี่ยว่าไงสาว อันนี้กระโดดยิง ไม่บอดหรอ ไม่บอดหรอ ไม่ต้องหมุนเวียนหัว คาราเมล
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ดาวอยู่
โอเคเพื่อน เรามาแล้ว มาดิกอกั้ง กอกั้ง SP หูยข้างหน้านี่แดงเถือกเลย
ดาวอยู่
สกิล cooldown อยู่ ว่าไงหัวขาว อันนี้คนนะ
ไปตรงนั้น
โอเคเพื่อน ไปตรงนั้นล้มอีกหนึ่ง เจอกันอีกแล้วกอกั้ง เอาละวงบีบแล้วนะครับ มาดูกันว่าวงจะไปไหน น่าจะอยู่ตรงนี้ละมั้ง ใครมาหมอบอะไรแถวนี้สับซะ ว่าไงบอทยืนนิ่งเลยเรา โอ้โหมาตายตอนจบ อ้าว จบของจริง จบแบบกลางอากาศ บูย่าแบบงงๆ ชนะเฉย เพื่อนแบกป้อนี่ คะแนนอาจจะนำขาดแล้วไงเพื่อนคออีกตัว2ตัวแชมป์เลยนะครับ20 คิวเลยเหรอเนี่ยโอ้ยิงเพลินไม่ได้ดูแต้มตัวเองเลยประมาณนี้ครับสำหรับชุดใหม่นักสู้พันข้าวเหนียวถามว่าสวยไหมส่วนตัวผมว่าก็เฉยๆไม่ได้สวยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเพชรไว้รอซื้ออย่างอื่นดีกว่าชุดนี้ข้ามเถอะไม่ต้องซื้อหรอก